สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาพบกับผมเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้มารีวิวรถเข้าใหม่ เลขไมล์หลักพัน รถปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์น้อยๆ สภาพป้ายแดง ได้ชุดแต่งหล่อๆ เท่ๆ ไปพร้อมเลยครับ นี่คือเจ้า All New Isuzu D-Max ตัว Space Cab DDI หนึ่งจุดเก้า นะครับ เอส ดี เอ เกียร์ธรรมดา สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์ เจ็ดพัน ครับคุณผู้ชม ที่สำคัญคันนี้ได้ชุดแต่งล้อแม็กสเกิร์ตรอบคันนะครับ ล้อแม็กก็ใส่เป็นล้อแม็ก Cosmic Racing มานะฮะ ใส่ฝาครอบดิสเบรก Brembo ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม Lenso Tire นะครับ แล้วก็ชุดแต่งเป็นของตัว Sporty นะครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับ สีเทา Lambo สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์หลักพัน หล่อขนาดนี้ครับคุณผู้ชม เข้ามาใหม่ หนึ่ง คัน วันนี้วันที่ เก้า สิงหาคม ใครหารุ่นนี้อยู่บ้างครับ ไม่ควรพลาดเลย เอาไปใช้งานหล่อๆ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลย คันนี้เดี๋ยวล้างนะครับ ทำความสะอาดภายในภายนอกนะครับ ส่งมอบได้เลย สภาพรถสวยมากคันนี้ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลขไมล์ เจ็ดพัน กว่าโลเท่านั้นเองครับคุณผู้ชม นี่ครับ ล้อแม็กสวยนะครับ ล้อแม็กดำคิ้วสีทอง เป็น Cosmic Racing นะครับ ใส่ตัวฝาครอบดิสเบรก Brembo แดงนะครับ หัวน็อตเลสีน้ำเงินนะครับ สวยๆเลย แม็กใหม่ๆนะครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับ สติกเกอร์ด้านข้างมีให้ด้วยนะครับ เท่ๆเลยนะครับ เป็นตัวชุดแต่งของตัว S Sporty นะครับ Concept นี่ครับ คิ้วกันสาดกระจกดำ คิ้วแดงนะครับ คิ้วกันสาดใส่มาให้ครบเลยนะครับ ตัวรับสัญญาณก็ใส่มาให้ครบชุดเลยนะฮะ เป็นชุดแต่งของ S Sporty เขา นี่ครับ กับเจ้า All New Isuzu D-Max นะครับ Space Cab หนึ่งจุดเก้า DDI นะครับ เอส ดี เอ เกียร์ธรรมดา สองพันยี่สิบสาม แท้ เลขไมล์ เจ็ดพัน ครับคุณผู้ชม คันนี้พลาดไม่ได้เลย ใครหารถทรงนี้อยู่นะ ที่เป็นจัดทรงหล่อๆแบบนี้นะครับ สปอยเลอร์มีให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ใส่สปอยเลอร์มาให้ด้วย ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ กระจกบานหลังไล่ฝ้า กระบะ liner นะครับ ใหม่กิฟนี่ครับคุณผู้ชม ไมล์ เจ็ดพัน นะครับคันนี้นะครับ ไมล์ เจ็ดพัน นะฮะ ในราคาเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับ ได้ชุดแต่งได้ไมล์น้อย สภาพเหมือนออกมาจากโชว์รูมป้ายแดงเลย นี่ครับล้อแม็ก Cosmic ดิสเบรกคู่หน้านะครับ ดัมเบรกหลังนะครับ ตัวล้อแม็กจะได้เป็นล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ สวยๆเลยนะฮะ ใครสนใจรีบด่วนเลยนะครับ นี่ครับ ดุมเรสีน้ำเงินนะครับ เป็น Type R Revolution สวยมากนะครับ คันนี้สวยเลย นี่ครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับ Sporty Design นี่ครับด้านท้าย Diffusion ด้านหลังเท่ๆแบบนี้ นะครับ หล่อๆเลยคันนี้ด้านหลังมีกล้องให้ด้วยนะครับ กล้องมองหลังมีให้ด้วยนะครับเปิดฝาท้ายให้ดูกันเลย ความเดิม ความใหม่ของ นะครับ All New คันนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ครับ ดูนะฮะหัวนงหัวน็อต ตะเข็บซีลเม็ดอาร์คเดิมโรงงาน ร่องเดิม นะครับเหมือนขับออกมาจากโชว์รูมป้ายแดงเลยคันนี้ มาร์คสี คิว ซี ยังอยู่เลยเห็นไหมฮะนี่ฮะ นี่ครับ ใหม่มากนะครับคุณผู้ชมการันตีเลยโครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีชน ไม่มีอุบัติเหตุครับคันนี้ โอ้โห หาแบบนี้ยากนะครับคุณผู้ชมที่แต่งมาให้ครบแบบนี้แถมเลขไมล์ เจ็ดพัน โล รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ หลายท่านบอกว่าทำไมเขาขายแล้วซะละนะครับก็มีหลายปัจจัยนะครับอาจจะเป็นรถ ถูกยึดนะครับผม ยกเลิกสัญญานั่นเองนะครับนี่ครับ โอ้โหใหม่มากเราก็ได้ของแต่งนะครับไปฟรีๆเลย นะครับ ได้ไปใช้งานแบบฟรีๆเลยไม่ต้องไปเสียเงินแต่งเพิ่มเติม นี่ครับสเกิร์ตรอบคันนะครับชุดแต่งเขาเป็นของตัว S Sporty นะครับล้อแม็ก Cosmic ดำ ขอบทองนะครับ ดำขอบทอง สิบแปด นิ้วเป็น Type R Revolution นะครับชื่อรุ่นของเขา นะครับนี่ครับสเกิร์ตซ้ายขวา นะชุดแต่ง Sporty นี่ครับ ดำแดง นะฮะแล้วก็เป็นสีเทาดัมโบ โอ้โหสวยงามคันนี้ใครได้ไปใช้งานถือว่าคุ้มค่าแน่นอน นะครับกับเจ้า All New Isuzu D-Max คันนี้หล่อมากใครที่ชอบรถจัดทรงแต่งหล่อๆแบบนี้ นะคุ้มสุดๆเลย นี่ครับล้อแม็กหล่อๆเท่ๆนะฮะ มองมุมไหนก็หล่อนะครับนี่ครับ สวยงามนะครับ ตัว Cosmic ตัวหนังสือเขาจะเป็นแบบ สะท้อนแสงนะครับเปลี่ยนสีได้ด้วยนะฮะเนี่ยตัวเนี้ย นี่ครับเวลาเรามองมุมจะเป็นสะท้อนแสงเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ นี่ครับ ตัว Cosmic นะ ครับสวยงามคันนี้ แม็กใหม่มากนะครับคุณผู้ชม รถวิ่งไป เจ็ดพัน โลคันนี้คุ้มแน่นอน นี่ครับสติกเกอร์ซ้ายขวา ด้านข้างก็จะมีไฟเลี้ยวบริเวณแก้มอันนี้ของเดิมโรงงาน นะครับสีเทา แลมโบเดิมโรงงานนะครับไม่มีเก็บงาน สวยเลยคันนี้คุ้มนะครับ กระจังหน้าดำคิ้วแดง โลโก้โครเมียมนะครับ ไฟเลี้ยว นะครับสเกิร์ตด้านหน้า ดำแดงแบบนี้ มาพร้อมตัวหนังสือ ดีไซน์นะครับสวยๆเท่ๆแบบนี้ครับคุณผู้ชม นี่คือเจ้า All New Isuzu D-Max ที่เข้ามาใหม่ประจำวันที่ เก้า สิงหาคม เลขไมล์ เจ็ดพัน รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ All New Isuzu D-Max รุ่น หนึ่งจุดเก้า Space Cab สีเทา Lambo นะครับชุดแต่งครบ หล่อมากคันนี้นะครับราคาเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท คุ้มสุดๆเลยเดี๋ยวไปดูภายในเพิ่มเติมครับคุณผู้ชม คันนี้เป็นตัว Space Cab นะครับ Space Cab ตัวเตี้ยนะครับ สีเทาแลมโบนะครับ สียอดฮิตเลย เบาะภายในเดิมโรงงานนะครับ เป็นเบาะผ้าทรงสปอร์ตเดิมโรงงานมาพร้อมเกียร์ธรรมดา หก สปีด หน้าจอ กล้องมองหลัง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันฝั่งซ้ายควบคุมเรื่องของเครื่องเล่นนะครับ สวยงามคันนี้ แต่ดูภายในกันก่อนนะ นี่ครับ เบาะเดิมๆของเขาเลย ไม่มีขาดสภาพภายในกลิ่นยังใหม่อยู่เลยครับคุณผู้ชม รถเข้าใหม่นะครับ แล้วก็ตัว Space Cab เปิดได้นะครับ ตัว Space Cab เปิดได้แบบนี้นะครับ เบาะหนังด้านหลังนะครับ ไม่มียุบ และดูร่องนะครับคุณผู้ชม กาบน็อตประตูต้องเดิมแบบนี้ฮะ ไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยขันนะครับ ดูนะครับ เหมือนรถใหม่ป้ายแดงยังไงอย่างนั้นเลย ใครได้ไปผมบอกคันนี้คุ้มสุดๆ ในราคาเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท โคตรคุ้มเลยนะครับ มาร์คสี คิว ซี ต่างๆ เดิมโรงงานหมดนะครับ ส่องเข้าไปยังร่องเลยนะฮะ นี่ครับ ร่องตัวคานเบาะนี่ครับ เดิมหมดเลยนะครับคุณผู้ชม มองมุมไหนก็เดิมนี่รถป้ายแดงชัดๆเลยนะครับ นี่ฮะ น็อตเดิมร่องเดิมหมด โอ้โห สวยขนาดนี้นะครับ ใครไม่จัดนี่พลาดแน่นอนคันนี้ การันตีเลยว่ามาไวไปไวแน่นอนนะครับ ชุดแต่งครบๆแบบนี้ครับ All New Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Space Cab นะฮะ รถสวยเนี่ยกระดูกงูแทบจะไม่ต้องดึงให้ดูกันเลยนะครับ รถปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์ เจ็ดพัน นะฮะ สติกเกอร์กันลายหน้าจอยังไม่หลุดลอกออกเลยนะครับ ตัวบังแดดนะครับ ถุงพลาสติกยังอยู่เลยนะครับ ใส่ตัววัดเกจมาด้วยนะครับ นี่ฮะ โอ้โห คันนี้เรียกว่าขวัญใจวัยรุ่นเลย ใครชอบรถทรงนี้นะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ส่งค่างวด เก้าพัน หมื่น ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ มีเครดิตจัดเต็มนะครับ นี่ครับ มีเครดิตจัดเต็มได้เลยนะครับ โอ้โห สวยมากคันนี้ การันตีโครงสร้างเลยว่าโครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อแน่นอนนะครับ นี่ครับ สองพันยี่สิบสาม แท้ เบลเดิมแท้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เบลเดิม สองพันยี่สิบสาม นี่ครับ สวยมากๆ คันนี้ รีบด่วนเลยนะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะฮะ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อน จองก่อนได้ก่อนนะครับ รถมีคันเดียว หายากสำหรับรถแต่งครบๆแบบนี้นะ แล้วก็เลขไมล์วิ่งไปไม่ถึงหมื่นโล ไมล์ เจ็ดพัน นะครับคุณผู้ชม ปี สองพันยี่สิบสาม แท้ เทาแลมโบ ชุดแต่งสปอร์ตี้รอบคันล้อแม็กนะครับ เป็นแม็ก Cosmic Racing สิบแปด นิ้ว มาดูฝั่งขวากันบ้างนะครับ นี่ครับ คันนี้เจ้าของเดิมเขาใส่เป็นกุญแจแบบรีโมทให้ด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ล็อกรีโมทให้ครบเลยนะฮะ ปกติจะเป็นดอกไขแบบนี้ ถ้ามาจากโรงงานนะ เขาใส่นี่ครับ รีโมทกดล็อกให้เรียบร้อยเลยนะครับคุณผู้ชม นี่กระจกใส่พับออโต้มาให้ด้วยนะครับ ล็อกและพับออโต้ สัญญาณการขโมย ใส่มาให้ครบเลย แล้วก็กุญแจใส่รีโมทมาให้ โอ้โห คันนี้คุ้มมากๆ ใครได้ไปคุ้มสุดๆเลย เลขไมล์หลักพัน นี่ครับ นะครับแล้วก็ตัวแต่นะครับใส่แต่หอยโข่งมาให้ด้วยนะคันนี้เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูกันแบบใหม่ๆเลยสดๆเลย นี่ครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันฝั่งซ้ายนะครับเชื่อมต่อบลูทูธรับโทรศัพท์ได้ เบาะผ้าเดิมโรงงานนะครับเบาะผ้าเดิมโรงงานใส่ตัว นี่ครับบูทมาให้ด้วยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมใส่บูทมาให้ด้วยโอ้โหคันนี้ ได้ชุดแต่งของแถมไปครบเลยนะ ใครได้ไปใช้งานถือว่าคุ้มค่าสุดๆเลยกับรถใหม่สภาพป้ายแดงไมล์ เจ็ดพัน นะครับมองมุมไหนก็เดิมนะครับ ตามซอกนะครับ มาส่องดูได้เลยครับ นี่ครับเดิมๆเลยนะฮะ สติกเกอร์ต่างๆนะครับอยู่เดิมครบหมดนะครับ นี่ครับ mark สี คิว ซี มกนะครับ แคปเปิดได้นะครับดูน็อตล่อง มองมุมไหนก็เดิมนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ มุมไหนก็เดิมน็อตเดิมหมดนะครับ mark สี คิว ซี ทุกจุดอยู่ครบหมด นะ ใครจะเอาช่างมาตรวจสอบมาเช็คมาได้เลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ การตีโครงสร้างเลยนะฮะคันนี้ รถสวยเดิมนะครับเม็ดอาร์คเดิมโรงงานแถมยังได้ชุดแต่งเป็นของแถมหล่อๆไปเลยนะครับไม่ต้องไปเสียเงินแต่งเพิ่มเติม นะครับจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้เลยครับ ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจรีบด่วน นะสนใจรีบด่วนคันนี้ นะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่นะครับต่างจังหวัดก็มีบริการนะครับจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่เลย ฝากไว้ด่วนเลยครับคุณผู้ชมคันนี้นะครับฝากไว้ด่วนเลยเข้ามาใหม่ล่าสุดปียี่สิบสามยางปียี่สิบสามด้วยนะชุดแต่งครบ นะแต่เราลองมาสตาร์ทรถดูเลขไมล์กันหน่อย นะครับ กุญแจก็ใส่เป็นรีโมทให้เรียบร้อยนะครับคันนี้โอ้โหของแถมเพียบเลย เลขไมล์ถือบอร์ดครับเลขไมล์หลักพัน นี่ครับ เลขไมล์ เจ็ดพันสามร้อย คุณผู้ชม นี่ครับเลขไมล์ เจ็ดพันสามร้อย คันนี้นะครับมาดูกัน นี่ครับ ไมล์ เจ็ดพันสามร้อย โอ้โหจอเดิมโรงงาน สติกเกอร์กันลายนะครับตัวหน้าจอยังไม่ได้เอาออกเลยครับเนี่ยติดมาจากศูนย์เลย มัลติฟังก์ชันนะครับควบคุมเครื่องเล่นเครื่องเสียงบลูทูธรับโทรศัพท์ได้ด้วย เลขไมล์ เจ็ดพันสามร้อย ใหม่กว่านี้ก็ต้องป้ายแดงแล้วครับคุณผู้ชม นะครับใหม่กว่านี้ก็ต้องรถป้ายแดงแล้วแหละนะครับราคาป้ายแดงลองไป search ดู ว่าคุ้มค่าแค่ไหนวันนี้ลูกค้าได้เลขไมล์ เจ็ดพันสามร้อย นะครับใช้งานไปแค่ เจ็ดพันสามร้อย นะครับรถมือเดียวป้ายแดงแท้ๆเลยและก็ได้ชุดแต่งของแถมแบบนี้ไปในราคาเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทคุ้ม นะครับเซ็นทรัลล็อกเขาใส่มาให้ครบเลยนะคันนี้นะ กุญแจรีโมทเซ็นทรัลล็อกสัญญาณกันขโมยต่างๆนะครับ บูทใส่มาให้นะครับผมแม็ก สเกิร์ตรอบคันโอ้โหดูนะ ภายในห้องโดยสารเครื่องเงียบมากนะครับเป็นท่อเดิมของเขาไม่ได้ใส่ท่อมานะคันนี้ไม่ได้ดัดแปลงตัวเครื่องยนต์ไม่ได้ดัดแปลงตัวท่อท่อเดิมเงียบกริบเลย นะครับเกียร์ธรรมดานะครับหก speed ระบบแอร์นี่ครับ ปรับโหมด ต่างๆได้นะครับแอร์เย็นฉ่ำเลยแหละคุณผู้ชม รถใหม่แอร์เย็นภายในหอมสะอาดสดชื่น นะครับหลายคนบอกว่ารถวิ่งไป เจ็ดพัน โลเขาขายทำไมนะฮะบางคนเขาอาจจะไม่อยากขายนะฮะแต่ว่าอาจจะหมดสัญญา อาจจะถูกเลิกยกเลิกสัญญาหรือว่าพูดง่ายๆคือรถยึดนั่นเองนะครับเข้ารับประมูล นะครับนี่ครับได้มานี่คือโชคดีมากๆคันนี้นะครับได้ชุดแต่งของแถมรถปีใหม่วิ่งน้อยมากๆนะครับภายในเดิมๆเลยนะครับกล้องถอยนะครับเดิมโรงงานใส่มาให้ครบหมดแล้วครับคุณผู้ชม นี่ครับกล้องถอยเดิมโรงงาน คันนี้ผมบอกเลยว่าใครได้ไปใช้งานเนี่ย โคตรคุ้มเลยในราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน รถปี สองพันยี่สิบสาม แท้ ชุดแต่งครบ นะครับมือเดียวป้ายแดงแน่นอนนะครับการันตีโครงสร้าง นะครับเกรด A Book Service คู่มือการใช้งาน ครบหมดนะครับคุณผู้ชม นี่ครับคู่มือการใช้งานต่างๆครบหมดนะฮะ นี่ครับ สวยงามนี่ครับคู่มือการใช้งานครบหมด นี่ครับ warranty ศูนย์ก็ยังมีอยู่ด้วยนะครับ warranty ศูนย์ยังมีอยู่ นะครับรถมือเดียวป้ายแดงภาษีและพรบเราดูแลให้ครบหมดเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ สองพันยี่สิบสาม แท้นะครับคุณผู้ชมนี่ครับ สองพันยี่สิบสาม แท้นะครับ รถ เจ้าของเดียวนะครับมือหนึ่งนะครับมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ ใครสนใจรีบด่วนเลยนะครับรีบด่วนคันนี้ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องยนต์กันนะครับคุณผู้ชม หัวนงหัวน็อตดูให้หมดนะฮะ คันนี้ ต้องบอกเลยว่าใหม่กว่านี้ก็ต้องนู่นเลยครับโชว์รูมป้ายแดง นะฮะใหม่กว่านี้ไม่มีละ วิ่ง เจ็ดพัน โล นะใหม่กว่านี้ก็ต้องป้ายแดงแล้วแหละนะครับแต่ว่าคุณจะได้ชุดแต่งแบบนี้หรือเปล่าในราคามือหนึ่งป้ายแดงซึ่งแพงกว่านี้แน่นอน นะวันนี้ เจ็ดพัน โลชุดแต่งครบยังไงก็คุ้มนะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ไปดูกันครับคุณผู้ชม กุญจงกุญแจใส่รีโมทนะครับ central lock ใส่มาให้ครบเลย คุ้มมากๆนี่ครับ มาดูไฟหน้ากันนะครับ ไฟหน้าเป็นของเดิมโรงงานนะเป็นหลอดไส้นะครับคุณผู้ชม นะครับไฟหน้าเป็นเดิมโรงงานหลอดไส้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูกันนะครับดูห้องเครื่องแบบสดๆเลย นี่ครับ โอ้โหใหม่มาก ใหม่กว่านี้ที่ผมบอกก็ต้องป้ายแดงแล้วแหละคุณผู้ชมถ้าใหม่กว่านี้นะดูเครื่องยนต์ นี่ครับ ดูเครื่องยนต์นะความใหม่ความสวยความเงา นี่ครับ โอ้โห นี่ครับแผ่นเพจสติกเกอร์กันลาย ยังไม่หลุดลอกเลยนะครับนี่ครับดอกรีเวทสีดำเท่านั้นสำหรับ All New Isuzu D-Max ไม่ว่าจะเป็น D-Max ทุกรุ่นหรือว่า Isuzu ทุกรุ่นนะครับ ดอกรีเวทต้องเป็นสีดำเท่านั้นนะครับ mark สี คิว ซี อยู่น็อตแก้มไม่เคยมีการถอด ไม่เคยทำสี นี่ครับแก้มเดิมน็อตเดิม ฝากระโปรงโคตรเดิมเลยนะครับ เหลี่ยมเดิม ดูครับความใหม่ความสด ตามที่ผมแจ้งเลยนะครับใหม่กว่านี้ก็ต้อง โชว์รูมป้ายแดง นะครับ นี่ครับหม้อพักต่างๆยังใสอยู่เลย mark สี คิว ซี ต่างๆเดิมโรงงานหมด หม้อพักดูนะฮะ นี่ครับ mark คิว ซี แต่หอยโข่งด้วย ใส่แต่หอยโข่งมาให้ด้วยนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมหมดนะครับไม่เคยมีการทำสี รถไม่เคยมีการถอดไม่เคยมีการเก็บงานไม่มีอุบัติเหตุแน่นอน การันตีโครงสร้างแผ่นกันความร้อน ใหม่กริบเลยนี่ครับคุณผู้ชม นี่ฮะโอ้โหคันนี้สวยจริงๆน็อตทุกตัวเดิมหมด เครื่องเดินเรียบไม่มีสะดุด นะครับ ปั๊มเบรกหม้อเบรก นะครับ mark สี คิว ซี อยู่ครบเดิมหมดเลย ฝากไว้ด้วยครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับเข้ามาใหม่วันนี้วันที่เก้า นะครับสิงหาคมกับ All New Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Space Cab นะครับผม DDI S D A เกียร์ธรรมดาชุดแต่ง Sporty รอบคันล้อแม็กคอสมิกหล่อๆนะครับสัญญาณการขโมยเซ็นทรัลล็อกกุญแจรีโมทใส่มาให้ครบ ไปทำเองก็หลายบาทนะครับคุณผู้ชมชุดแต่งนี่ก็หลายบาทแล้ววันนี้ในราคาเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทได้ไปครบๆแบบนี้หล่อๆแบบนี้ นะครับแถมเลขไมล์วิ่งไป เจ็ดพัน กว่าโลเท่านั้นเอง คุ้ม สนใจรีบติดต่อด่วนขอรายละเอียดเพิ่มเติมรูปถ่ายเพิ่มเติมอย่างไรแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับอยากจะจัดไฟแนนซ์นะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่เลยจองให้ไวจองให้ทันนะครับคุณผู้ชมคันนี้มาไวไปไวแน่นอนใครชอบรถทรงนี้ ถูกใจแบบนี้รีบแจ้งเข้ามาเลยนะครับคุณผู้ชมจองไวจองก่อนได้ก่อนวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับอัปเดตรับชมก่อนใครอยากได้รถสวยคันนี้ไปใช้งานรีบจองครับจองให้ไวจองให้ทันนะครับสวัสดีครับ